สนับสนุนโดย ผดุงธรรมค้าไม้ แหล่งค้าไม้แปรรูปที่ใหญ่ที่สุด และถูกที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด ผดุงธรรมค้าไม้ จำหน่ายไม้แปรรูป วงกบ ประตู หน้าต่าง และวัสดุก่อสร้าง ทั้งปลีกและส่ง บริการส่งถึงที่ นึกถึงไม้แปรรูปทุกชนิด คิดถึงผดุงธรรมค้าไม้ ถนนร้อยเอ็ดโพนทอง บ้านหนองผักแว่น โทรศัพท์ 043 522 227 สำหรับท่านที่ต้องการพันธุ์ปลาน้ำจืด เชิญที่นี่สิคะ ท่านครพันปลา บ้านท่านครค่ะ ท่านครพันปลา หน้าค่ายร16,001 จำหน่ายพันธุ์ปลาน้ำจืดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน ปลาทับทิม ปลายี่สก ปลาดุกอุย ปลาดุกรัสเซีย และพันธุ์ปลาอื่นๆอีกมากมายค่ะ ท่านครพันปลาบ้านท่านคร หน้าค่ายร16,001 โทรศัพท์ 043 515 825 และ 081 263 3388
ย่างลงทง ย่างลงทา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการหลังคาอีสานเป็นรายการสารคดีทั่วไปนะคะ ที่ต้องการสื่อให้คุณผู้ชมได้รับทั้งความรู้สาระและความบันเทิงค่ะ หลังคาอีสานวันนี้จะไปที่อำเภอธวัชบุรีที่บ้านหนองบั่วนะคะ แล้วก็อำเภออาจสามารถที่บ้านเหล่าลิงค่ะ ที่นี่นะคะมีหัตถกรรมพื้นบ้านในเรื่องของการทอผ้าไหมนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมแล้วก็ไปดูถึงรายละเอียดในการทำผ้าไหมกันนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีอาหารป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ พวกเห็ดต่างๆนะคะ แล้วก็แมลงต่างๆค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันเดินทางมาถึงบ้านหนองบัวตำบลขวาวทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ มีกลุ่มสตรีทอผ้านะคะ ซึ่งเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ มีทอผ้าไหมผ้าฝ้ายแล้วก็ผ้าลายขิดมากมายหลายอย่างนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการทอผ้านะคะ แล้วก็ไป ทราบถึง หัตถกรรมต่างๆนะคะที่ ชาวบ้านนะคะ กลุ่มแม่บ้านหมู่บ้าน ทางหนองบัวนี่ค่ะทำขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทราบรายละเอียดกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่า ผู้แก่ เอาแม่บองปะโอนเด้ออาย คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบายทวนที เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา
คุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันก็นั่งอยู่กับคุณแม่จำปาพิบาลศิลป์นะคะ ซึ่งเป็นรองประธานกลุ่มแม่บ้านทอผ้าบ้านหนองบัวนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ รบกวนเวลาคุณแม่นิดนึงค่ะ คุณแม่คะอยากจะให้คุณแม่พูดถึงเรื่องของกลุ่มแม่บ้านที่ทอผ้าไหมเนี่ยค่ะว่าจัดตั้งกันขึ้นมานานหรือยังคะคุณแม่
จะตั้งปีพ.ศ. 48
2548 เนาะ ค่ะ มีสมาชิกเยอะไหมคะ
กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
13 คนค่ะ มีแต่ผู้หญิงใช่ไหมคุณแม่ ค่ะ คุณแม่คะแล้วผ้าที่ทอนี่ส่วนใหญ่เป็นอะไรคะ เป็นผ้าถุงหรือเปล่าหรือว่ามีทุกอย่าง
เป็นผ้าถุงเป็นผ้าพื้น
อ๋อ เป็นไหมเนาะ ในเรื่องของไหมนะคะ แล้วทีนี้เราแบ่งหน้าที่กันยังไงคะคุณแม่ ในการทอเนี่ยค่ะ หรือว่าคนหนึ่งก็รับผิดชอบ เป็นชิ้นชิ้นชิ้นงานไปเลยอย่างนี้
แต่เวลาต่างคนก็ต่างร่วมกลุ่มกันเวลาบ้าง
จ้ะ
ก็ต้อง เฮ็ดทุกอย่างแหละ
รวมกลุ่มนี้เราไปรวมที่ไหนคะคุณแม่
บ้านประธานค่ะ
อ๋อบ้านประธานใช่ไหม ค่ะ อันนี้คือเราเอาแยกออกมาทำที่บ้าน ค่ะแต่ถ้าไปรวมกลุ่มก็ต้องไปมาตรฐานใช่ไหมมีกี่อันคะเนี่ย สาม สาม แล้วมีอีกไหมที่ว่าเอาไปทำที่บ้านของแต่ละคน มีเหมือนกัน แล้วผ้าที่เราทอได้ล่ะคะคุณแม่เอาไปยังไงคะ
อันนี้ผู้ซื้ออยู่บ้านก็มารับซื้อไปก็ขายเป็นชิ้นเป็นหยังไป แยกขายไป
ค่ะคือเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเรามีกลุ่มทอผ้าไหมใช่ไหมคะ ค่ะแล้วราคาล่ะคะคุณแม่เป็นยังไงบ้างราคา
ถ้าถุง จั่งซี้ก็ถุงหนึ่งก็1,200
1,200ประมาณ1,200เนาะ
แต่ต้นขายงวดที่แล้วว่าหั้น 1,500
1,500ค่ะ แล้วคือมีคนมาสั่งหรือว่าเราทอไว้แล้วก็มี
พอไว้แล้วค่ะ
ตามสั่งก็มี ค่ะแล้วมีผ้าฝ้ายผ้าอะไรด้วยไหมคะ
บ่ค่ะผ้าฝ้ายมันมีกลุ่มหนึ่งอีก
อ๋อมีกลุ่มอีกต่างหากของเราเป็นผ้าไหม แล้วได้ขายดีไหมคะคุณแม่
ก็บ่ค่อยดีปานใดมัน
อืม
ไปขายเวลามีงานไปขายจั่งซี้
ไปจัดตามโอท็อปต่างๆอย่างนี้หรือเปล่าคะ
งาน อยู่ศูนย์ราชการมีงานหยังเราก็ไปขายจั่งซี้นะ
อืม
เขาก็มันก็บ่ค่อยได้ขายดอกเขาเจ้าว่ามันแพง
จ้ะ อ๋อ อันนี้ผ้าไหมแบบของเราแบบผลิตกันเองเลยไหมแบบเลี้ยงหม่อนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
แต่ก่อนนี่ก็เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมอยู่แต่ก่อนนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็บ่มีใบหม่อนใบหยังก็เลยซื้อ
ค่ะ ค่ะก็ซื้อเป็นเส้นไหมมา
เป็นเส้นไหมมาเฮ็ด
ค่ะ อืม
อืมข้างในก็มีสี
มันบ่คนมันคนละสีละลายอยู่ดอกเพราะว่ามันแบบ มีเหลือนั่นหานั่นหานี่มาตำใส่กันแหม
อื
ค่ะ
หลอดนั่นหลอดนี่มันเถาะ
ม
อืม
แต่นี่ละเอียดดีนะ
นี่ลายนี้ก็สวย
อืมละเอียดดีอันนี้ละเอียดดีเห็นไหมดอกเขาจะสวย
อืม
นี่ดอกของเขาแบบ
อืม
สวยสวยดอกของเขาสวย
ดอกละเอียดด้วย
ใช่ละเอียด
อืม
แล้วก็สวย นี่คือนี่
อืม นี่ก็สวย
ยิ่งสีนี่ยิ่งเด่นเลยนี่
อืม
หลายสีตัวผู้นี่
อืม
นี่มันแบบว่า
อืม
อืม
อ๋อแบบข้างในก็มีอีกลายหนึ่งอ่ะ
ตัวอย่างนะ ตัวอย่าง
ละลาย
อ๋อ
เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าซึมป่วยในใจ ลบหลี ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็เพราะชีวิตน้องมีอายนั้นประจำใจ เกิดมา ใต้ฟ้า เดียวกัน